จอมเทพโอสถตอนที่สองร้อยสิบเก้า หากต้องการที่ซุกหัวนอนก็จ่ายมาซะ เฉินยูพยายามคลานขึ้นมาจากพื้นพร้อมกับลูบบริเวณหน้าอกด้วยความเจ็บปวด สายตาที่ตนมีต่อ Ye Yuan นั้นอัดแน่นไปด้วยความโกรธแค้นและเกลียดชัง ในคราแรกเขาคิดว่าจะจัดการกับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองอย่างเจ้าเด็กเหลือขอจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่สุดท้ายกลับคาดไม่ถึงเลยว่าจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเช่นนี้ เหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เขาเสียหน้าเป็นอย่างมาก และในความเป็นจริงที่เขาโดนซัดกระเด็นเช่นนี้เป็นเพราะความประมาทของตนเท่านั้น เขาไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าเด็กเหลือขอจะรวดเร็วได้ถึงเพียงนี้ โชคยังดีที่เจ้า Ye Yuan มีพลังเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสอง ไม่เช่นนั้น การโจมตีเมื่อครู่อาจส่งให้เขาไปนอนเฉยๆอยู่บนเตียงประมาณครึ่งเดือนเห็นจะได้ ทั้งหมดเป็นเพราะความประมาทของตนเองทั้งสิ้น เขาไม่เพียงไม่ทราบถึงความเร็วของ Ye Yuan เท่านั้น แต่ครั้งต่อไปจะไม่เป็นเช่นนี้อีก ไอเด็กเวร แกเป็นคนหาเรื่องใส่ตัวเอง ต่อจากนี้จะไม่มีคำว่าปราณีใดๆอีก เตรียมสวดภาวนาให้ตนเองซะเถอะ ถึงแม้เฉินยู่จะมาในทีแรก แต่ในตอนนี้เพื่อความแน่นอนเขาจึงเรียกพรรคพวกมาอีกห้าคนเพื่อรุม Ye Yuan หากรวมเฉินยู่ไปด้วย กลุ่มของเขาจะมีทั้งหมดห้าคน แต่สำหรับ Ye Yuan แม้จะมากกว่านี้ก็เป็นเพียงแค่มดปลวกเท่านั้น ภายใต้สายตาของทุกคนจู่ๆร่างของ Ye Yuan ก็ปรากฏขึ้นกันพร้อมกันเก้าคน เก้าสนีขึ้นบรรจบ หลังจากเสียงอันแผ่วเบาของ Ye Yuan ร่างทั้งเก้าก็หายไปในพริบตาก่อนที่จะปรากฏเสียงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด พรรคพวกทั้งห้าคนของเฉินยู่ถูกจัดการลงพร้อมเพรียงกันในเสี้ยวอึดใจ และแน่นอนว่าคนที่น่าสังเวชที่สุดก็คือเฉินยู่ เพราะอีกห้าร่างที่เหลือของ Ye Yuan พุ่งไปซัดเขาโดยคลื่นอัศนีพร้อมๆกัน แม้ Ye Yuan จะไม่สามารถใช้พลังสังหารคนได้ แต่เขาก็สามารถใช้พลังทรมานคนอื่นให้เจ็บปวดอย่างที่สุดได้ และสีหน้าของพวกเขาในขณะนี้ดูน่าสังเวชไม่น้อยเลย อ้าว ข้ายังไม่ได้สวดภาวนาให้ตนเองเลย ล่วงซะแล้วงั้นเลย Ye Yuan เคลื่อนที่ไปหยุดอยู่ตรงหน้าเฉินยู่และถามอย่างเยาะเย้ย เฉินยู่ทั้งเจ็บปวดและตกตะลึงในเวลาเดียวกัน เขารีบตะกายมาเกาะขา Ye Yuan และกล่าวด้วยเสียงอ้อนวอนว่า ข้า ข้ายอมแล้ว ข้าจะรีบโอนสองร้อยคะแนนให้เดี๋ยวนี้แหละ ขอแค่อย่าลงไม้ลงมือกับข้าอีกก็พอสิน้องเย่ เมื่อมาถึงจุดนี้ หากเขายังคิดว่า Ye Yuan เป็นเพียงลูกพลับที่อ่อนนุ่มเหมือนก่อนหน้าแล้วแล้วก็ เขาก็คงเป็นคนโง่จริงๆ ลูกพลับคนนี้อ่อนนุ่มแค่ไหนนะหรือ เปล่าเลย มันแข็งแกร่งซิ่งกว่าเหล็กกล้าซะอีก และในวันนี้เฉินยู่ก็แขว่งเท้าหาเหล็กกล้านั่นอย่างจัง เฉินยู่ร้องโอดอ้อนด้วยความทรมาน บริเวณลำไส้ของเขาช้ำจนกลายเป็นสีม่วง มันคือความผิดพลาดอย่างมหันต์เนื่องจากก่อนหน้านี้ทันทีที่ได้ยินว่ามีผู้มาใหม่มีพลังเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสอง ตนก็นำพรรคพวกมาไถคะแนนโดยไม่คิดอย่างใดเลย อย่างไรก็ตามใครจะไปรู้ว่าแทนที่จะได้ไถคะแนนจากเขาแต่กลับกันเป็นถูกฝ่ายที่โดนไถซะเอง ผลที่ออกมาช่างกลับตาลปัตรเสียจริง คะแนนสนับสนุน สองร้อย คะแนนต่อคืน มันเท่ากับราคาสถานที่เพาะปลูกระดับหนึ่งได้เลย แถมตอนนี้เขามีเพียง สองพัน คะแนนเท่านั้น หากเขาเรียกเก็บจากศิษย์คนอื่นๆไม่ได้แสดงว่าเขาจะมีที่ซุกหัวนอนเพียงสิบวันเท่านั้น ทั้งหมดคือเหตุการณ์ที่พวกเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น หลังจากที่ Ye Yuan ไล่ไถคะแนนของคนอื่นๆเสร็จเขาก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า หลังจากนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องมาให้ตรงต่อเวลา ในเวลานี้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน และจำไว้ต้องพกคะแนนมาด้วยทุกครั้ง แต่ก็อย่าลืมล่ะ พวกเจ้าสามารถนอนในป่าได้โดยราคาเพียงหนึ่งร้อยคะแนนต่อคืน เอาล่ะ แล้วหากใครไม่อยากมาก็เตรียมรอรับผลของมันได้เลย เออเออทุกทุกวัน ทุกวันจะต้องมางั้นหรือ เฉิงยู่ถามด้วยสีหน้าที่ขมขื่น อะไร อยากให้ข้ากระตุ้นหน่อยไหมล่ะ Ye Yuan เหลือบตามองเฉิงยู่ด้วยหางตาและส่ายยิ้มออกมาอย่างเลือดเย็น ไม่ไม่ไม่ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะมาที่นี่ทุกวันแน่นอน เออศิษย์น้องเย่ พวกเราสามารถออกไปได้หรือยัง เฉิงยู่ถามอย่างกล้ากลัวๆ แน่นอน หรือว่าพวกเจ้าอยากจะดูข้ากินข้าวกันล่ะ Ye Yuan กล่าวตอบอย่างเยือกเย็น เฉิงยู่และพรรคพวกต่างรู้สึกโล่งใจทันทีราวกับแรงกดดันอันหนักหน่วงถูกยกเลิกออกไป จากนั้นพวกเขาก็รีบคลานถอยหลังและค่อยๆลุกเดินไปในที่สุด จากนั้นทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบอีกครั้ง Ye Yuan ก็นำลู่เอ๋อและสัมภาระต่างๆเข้าสู่ห้องพักเล็กๆของตน ทันทีที่ประตูห้องถูกปิดลง ทุกคนก็เริ่มพูดคุยกันอย่างตื่นตกใจ เจ้าหนูนั่น เออศิษย์น้องเย่คนนั้นอะมาจากที่ใดกัน เขามีพลังเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองจริงๆกันเลย นี่เจ้าตาบอดหรือยังไง ตั้งแต่ต้นจนจบก็เห็นอยู่ตามตาว่าเขามีพลังเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสอง แต่แล้วเหตุใดเป็นเช่นนั้นล่ะ แค่พลังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองสามารถเอาชนะเฉิงยู่ได้ภายในพริบตา นี่มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกินจริงไปหรือเปล่า มันไม่เกินไปหน่อย แต่มันเกินไปมากเลยต่างหาก ข้าไม่เคยได้ยินเลยว่าจะมีนักสู้คนใดที่สามารถเอาชนะศัตรูที่เหนือกว่าตนเองถึงสี่ระดับได้เช่นนี้ภายในนิกายมาก่อน หรือเรื่องนี้อาจจะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในโลกภายนอกกัน อย่างไรก็ตาม ศิษย์น้องอ่ะคนเนี้ยบ้าบิ่นเกินไปแล้ว การที่เขาโค่นเฉิงยู่และถ่ายคะแนนพวกเขาเช่นนี้ เฉิงยู่เองก็คงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไปตลอดหรอก ถูกต้อง ศิษย์พี่เฉิงเซียงเองก็ใกล้ที่จะกลับมาถึงนิกายเต็มทีแล้ว ทันทีที่เขากลับมา พวกเราก็จะได้ชมอะไรสนุกๆเป็นแน่ ถึงตอนนั้นข้าสงสัยเสียจริงว่าศิษย์น้องเย่คนนี้ยังจะอาจหาญอยู่หรือไม่ เมื่อดูต่อหน้าศิษย์พี่เฉิงเซียง ในขณะที่คนเหล่านี้กำลังถกเถียงกันเรื่อง Ye Yuan แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าจางจิงเฝ้าดูสถานการณ์มาตั้งแต่แรกกลับมอง Ye Yuan ด้วยความตกลึงอย่างที่สุด ป่านนี้เขาคงกลายเป็นศพไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะความเมตตาของ Ye Yuan เมื่อครู่ ในบรรดาศิษย์ที่อยู่ในตำหนักแห่งนี้พลังการเพาะปลูกของจางจิ้งคืออันดับหนึ่ง นอกจากนี้สิ่งที่เขาและโมหยินตันเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ เขาทั้งสองคนได้มีโอกาสศึกษาเพลงดาบเทพอัศนีม่วงทอง และในเวลาเดียวกัน ความสำเร็จของจางจิ้งในด้านของเพลงดาบมันไม่อาจทัดเทียมกับโม่หยินตันได้เลย แม้เขาจะค่อนข้างที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็ตาม แต่เมื่อครู่ Ye Yuan กลับเพิ่งแสดงทักษะเพลงดาบโดยใช้นิ้วเพียงนิ้วเดียวออกมา ในตอนนั้นจางจิ้งเองก็รู้สึกได้ทันทีว่าคมดาบที่ออกมาปลายนิ้วมันช่างคุ้นเคยอย่างมาก ทันใดนั้นเองก็ได้มีความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวจางจิ้งอย่างไม่ตั้งใจ แม้คมดาบเมื่อสักครู่ของ Ye Yuan จะคล้ายกับเพลงดาบเทพอัศนีม่วงทองมากแค่ไหน แต่ดาบนี้มันแข็งแกร่งยิ่งกว่ามาก และเพียงเพราะระดับพลังของ Ye Yuan ที่ยังอ่อนแอ คมดาบนี้จึงถูกจำกัดเอาไว้ และไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาได้ เพราะเหตุผลเหล่านี้จึงทำให้ Ye Yuan จึงสามารถทัดเทียมกับผู้ที่มีระดับสูงกว่ามากได้ หากเมื่อครู่ Ye Yuan มีดาบอยู่ในมือแล้วก็การฆ่าเฉียงยูมันจะง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเสียอีก แน่นอนว่าเมื่อครู่ Ye Yuan เพียงแค่ปล่อยพลังออกมาจากปลายนิ้ว และบีบอัดพลังปราณเหล่านั้นให้อยู่ในรูปของดาบเพื่อจะจำลองแทนตัวดาบจริงๆ และหาก Ye Yuan สามารถรีดพลังปราณออกมาได้มากกว่านี้แล้วสามารถทำให้เสถียรได้ Ye Yuan จะเป็นบุคคลที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ระดับพลังการเพาะปลูกของเฉินอยู่นั้นสูงกว่า Ye Yuan อย่างมาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะต้องใช้พลังไม่น้อยเลย หากต้องการที่จะทำลายเกาะลมปราณเพื่อโจมตีเขาให้บาดเจ็บได้ขนาดนี้ แต่ Ye Yuan กลับกล่าวออกมาอย่างไม่พอใจว่านี่เป็นพลังเพียงหนึ่งจากสิบส่วนเท่านั้น ในที่สุดจางจิ้งก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดศิษย์พี่โมถึงลังเลเรื่องการวางตัวของ Ye Yuan ศิษย์พี่โมไม่ได้ลังเลว่าจะให้ Ye Yuan อยู่ในตำหนักมนุษย์และปฐพี แต่เขาลังเลทันทีว่าทันทีที่เข้ามาในนิกายจะสามารถส่ง Ye Yuan ไปยังตำหนักสวรรค์ได้เลยหรือไม่ต่างหาก ความสามารถของ Ye Yuan ในปัจจุบันไม่น้อยไปกว่าความสามารถระดับปีศาจของเหล่าศิษย์ที่อยู่ในตำหนักสวรรค์เลยแม้แต่น้อย ไม่สิ ความสามารถของ Ye Yuan นั้นเหนือกว่าพวกนั้นมาก บรรดาศิษย์ในตำหนักสวรรค์ไม่เคยมีใครที่สามารถบดขยี้ผู้ที่มีพลังสูงกว่าตนถึงสี่ระดับได้ให้ขาดลอยเช่นนี้มาก่อน ในตอนที่พวกเขาอยู่เพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสอง ด้วยความสามารถของ Ye Yuan เขาสามารถปะทะกับเหล่าศิษย์ตำหนักสวรรค์ได้อย่างมีปัญหา หากเขามีเวลามากกว่านี้ ปัจจุบันจางจิ้งรู้สึกว่าทุกสิ่งลันไร้เหตุผลในทีแรกกลับกลายเป็นเหตุผลที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัว ความลังเลของโมยินตัน ความเฉยเมยของหลงถัง และความนิ่งสงบของหนานเฟิงชีหลัว ที่มีต่อ Ye Yuan ก่อนหน้านี้มันดูผิดปกติสำหรับจางจิ้งอย่างมาก แต่ตอนนี้เขาทราบดีแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีการแสดงออกต่อ Ye Yuan แบบนั้น หากรู้ว่า Ye Yuan มีความสามารถถึงเพียงนี้ เห็นได้ชัดว่า Ye Yuan ไม่แยแสต่อความประหลาดใจของคนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์แม้แต่น้อย ในปัจจุบันเขาเพียงรู้สึกพอใจอย่างมากเท่านั้น ในคราแรกเขายังกังวลเรื่องเกี่ยวกับการรับคะแนนที่น่าจะลำบากและกินเวลาของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขากลับคาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะสามารถหากินกับเรื่องที่ซุกหัวนอนของคนอื่นได้ หลังจากที่ตนเข้าสู่นิกาย ตนก็ได้รับคะแนนสนับสนุนจากคนอื่นๆถึง หนึ่งพัน คะแนน หากรวมกับคะแนนตั้งต้น ก็จะมีคะแนนสนับสนุนรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนน เพียงระยะเวลาสั้นๆ เขาก็รับคะแนนมามากถึงขนาดนี้แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลย ในตอนนี้เขาสามารถเช่าสถานที่เพาะปลูกระดับหนึ่งได้นานถึงห้าวันแล้ว สำหรับ Ye Yuan เรื่องที่เร่งด่วนที่สุดคือการเพาะปลูกระดับพลังของตน นับตั้งแต่ก้าวข้ามขีดจำกัดในตอนที่เผชิญหน้ากับผู้เฒ่าอีกาทมิฬ เวลาก็ได้ล่วงเลยมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เขาต้องต่อสู้อย่างเต็มกำลัง และเฉียดฉิวระหว่างความเป็นความตายมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว จึงทำให้เขาสะสมพลังปราณจนสามารถก้าวไปยังระดับต่อไปได้นานแล้ว ในไม่ช้าเขาก็จะพัฒนาได้ไปอีกขั้น และเขาจะรอเพียงจังหวะที่เหมาะสมเท่านั้น หลังจากที่จัดข้าวจัดของในห้องเสร็จเรียบร้อย Ye Yuan ก็เตรียมที่จะไปยังสถานที่เพาะปลูกพลังระดับหนึ่งเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด ในครั้งนี้เขาวางแผนที่จะก้าวข้ามไปยังอาณาจักรล้อมรวมยาระดับสี่ภายในเวลารวดเดียว ตอนที่ สองร้อยยี่สิบ ศึกแย่งชิงห้องเพาะปลูก วันถัดมา Ye Yuan ได้มาถึงสถานที่เพาะปลูกพลังในตอนเช้าตรู่ ศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ได้มองไปยัง Ye Yuan และกล่าวออกมาอย่างเฉยเมยว่า โปรดสังเกตสีป้ายแต่ละห้อง หากมีสัญลักษณ์สีเขียวแสดงว่าห้องนั้นเป็นห้องเพาะปลูกระดับสี่ และห้องเพาะปลูกระดับสี่ในขณะนี้ว่างอยู่หลายห้อง เจ้าสามารถเลือกได้ตามสมควรเลย ข้าต้องการห้องระดับหนึ่ง Ye Yuan ไม่ต้องการที่จะอธิบายอะไรมากมาย จึงเอ่ยปากไปตรงๆ ศิษย์คนนี้รู้สึกเหมือนกับตนหูฝาดจึงได้เอ่ยถามอีกครั้ง เมื่อครู่เจ้ากล่าวว่าอะไรนะ ข้าบอกว่าข้าต้องการห้องระดับหนึ่ง Ye Yuan เอ่ยซ้ำ ศิษย์คนนี้เบิกตากว้างและจ้องไปยัง Ye Yuan ด้วยความประหลาดใจก่อนที่จะถามขึ้นอย่างอดสงสัยว่า เจ้ามีคะแนนมากพอใช่ไหม ศิษย์ผู้นี้ไม่อาจที่จะดูหมิ่น Ye Yuan ได้เลย เนื่องจากระดับพลังเพียงอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับสองจากมาตรฐานโดยส่วนใหญ่คงเป็นศิษย์แกนนอกเท่านั้น สำหรับนิกายคะแนนสนับสนุนเป็นดั่งตัววัดฐานะภายในที่แห่งนี้ และโดยปกติแล้วทุกคนจะมีคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนตั้งแต่เริ่ม และการหาคะแนนสนับสนุนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้ว่าพวกเขาจะทำภารกิจต่างๆของนิกาย แต่ผลตอบแทนก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย อย่างมากที่สุดก็ไม่กี่ร้อยคะแนนเท่านั้น ยิ่งศิษย์แกนนอกด้วยแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคะแนนเลย มีศิษย์จำนวนไม่น้อยเลยที่เสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติภารกิจ แม้พวกเขาจะรอดชีวิตกลับมา และได้รับรางวัลหลายร้อยคะแนน แต่เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะใช้คะแนนเหล่านั้นเช่าห้องเพาะปลูกระดับหนึ่งเช่นนี้ มันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยอย่างมาก ดังนั้นเมื่อศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้เห็น Ye Yuan เดินเข้ามา เขาก็มั่นใจทันทีว่าผู้ที่มาใหม่คนนี้คงใช้ห้องเพาะปลูกได้ไม่เกินระดับสาม ภายในห้องเพาะปลูกพลังเหล่านี้ได้รวบรวมพลังปราณธรรมชาติเอาไว้ นั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพลังปราณจะมีมากกว่าโลกภายนอก ห้องเพาะปลูกระดับสี่ที่ต่ำที่สุดนั้น มีพลังปราณเพียงสองเท่าของโลกภายนอก ระดับสามมีมากเป็นสามเท่า ส่วนระดับสองนั้นจะมีมากเท่ากับหกเท่า ในขณะที่ระดับหนึ่งมีมากกว่าถึงสิบเท่า ในแง่ของราคา ห้องเพาะปลูกระดับหนึ่งมีราคาสูงกว่าระดับสี่ถึงยี่สิบเท่า หากให้กล่าวจริงๆ การใช้ห้องเพาะปลูกระดับสี่ที่เน้นจำนวนครั้งมากมักจะคุ้มค่ากว่า แต่สำหรับเหล่านักสู้ไม่ได้คิดเช่นนั้น สิ่งที่พวกเขาสนใจที่สุดก็คือความเร็ว หากความเร็วในการเพาะปลูกสูงขึ้นถึงสิบเท่า มันสามารถจะประหยัดเวลาได้อย่างมาก เมื่ออายุของนักสู้เริ่มจะสูงขึ้นจนถึงระดับหนึ่ง ศักยภาพทางร่างกายของพวกเขาจะต้องลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และหากถึงตอนนั้น แม้พวกเขาจะพยายามฝึกฝนมากเพียงใด ก็ไร้ประโยชน์เสียแล้ว สำหรับเหล่านักสู้ เวลาคือพลังและเวลาก็คือตัวชี้วัดความสำเร็จ ด้วยความสามารถของศิษย์ที่เลือกปฏิบัติเช่นนี้ Ye Yuan เองก็คุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้มานานแล้ว โดยไม่ต้องกล่าวใดๆ Ye Yuan หยิบเหรียญตาขึ้นมาพร้อมกับประทับลงในช่องสีแดงถึงห้าครั้งติด ช่องแสงเหล่านี้ถูกแบ่งออกเป็นสี่สีได้แก่ สีแดง สีส้ม สีเหลือง และสีเขียว ซึ่งสีเหล่านี้ถูกแทนให้เท่ากับระดับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ของห้องเพาะปลูกพลัง คะแนนสนับสนุนในเหรียญถูกหักไปทันที หนึ่งพัน คะแนน และเขาก็กลับมาสู่สถานะยาจกแห่งนิกายอีกครั้ง การกระทำของ Ye Yuan ทำให้ศิษย์คนนั้นเหวอไม่ใช่น้อย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นศิษย์แกนนอกร่ำรวยถึงขนาดนี้ ข้าต้องการใช้ห้องเพาะปลูกระดับหนึ่งเป็นจำนวนห้าวัน ศิษย์พี่โปรดจัดการเรื่องนี้ให้ด้วย ศิษย์คนนั้นยืนงุนงงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะกล่าวตอบว่า เออเออเข้าใจแล้ว ในขณะนี้ห้องระดับหนึ่งเหลืออยู่เพียงห้องเดียวเท่านั้น และนี่คือกุญแจสำหรับห้องเพาะปลูกพลัง ในขณะเดียวกัน ถึงตาของ Ye Yuan ที่ต้องตกใจบ้างแล้ว เขาไม่คาดคิดเลยว่าห้องเพาะปลูกพลังระดับหนึ่งจะเป็นที่นิยมเพียงนี้ จนเหลืออยู่เพียงห้องเดียวเท่านั้น ไหนบอกว่าคะแนนสนับสนุนหายากนัก และเหตุใดถึงมีคนร่ำรวยมากมายใช้ห้องระดับหนึ่งถึงขนาดนี้กัน อย่างไรก็ตาม Ye Yuan ไม่จำเป็นต้องกังวลใดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขารับกุญแจและกำลังเดินเข้าสู่ห้องเพาะปลูก แต่จู่ๆก็มีชายร่างกำยำคนหนึ่งวิ่งเข้ามาข้างใน
อย่างเร่งรีบ
และกล่าวกับศิษย์คนนั้นว่า ข้าต้องการห้องเพาะปลูกระดับหนึ่งสิบวัน ศิษย์คนนั้นชำเลืองไปหา Ye Yuan เล็กน้อยก่อนที่จะหันมากล่าวกับชายร่างกำยำอย่างกากาโกโกว่า เออเออศิษย์พี่ไตต้องขอโทษอย่างยิ่ง แต่ในขณะนี้ห้องเพาะปลูกระดับหนึ่งห้องสุดท้ายเพิ่งถูกเช่าโดยศิษย์น้องผู้นั้นเมื่อสักครู่ไปเอง ดวงตาสีทองคำของชายร่างกำยำเบิกกว้าง และกล่าวออกมาด้วยความโกรธว่า ฮะ เจ้าว่าอย่างไงนะ ศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่สะดุ้งด้วยความหวาดกลัวและกล่าวไปว่า เนื่องจากศิษย์น้องผู้นั้นมาก่อนท่าน เขาจึงมีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎของนิกาย กฎบ้าบออะไรกัน พ่อของเจ้าเป็นผู้สร้างกฎขึ้นมาหรือไง อะไรคือการที่เจ้าหนูอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับสองมาใช้ห้องเพาะปลูกระดับหนึ่ง เฮ้เจ้าหนู ส่งกุญแจมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะโอนคะแนนคืนให้เจ้าเอง ศิษย์พี่ไต่ตะโกนออกมาหา Ye Yuan จากนั้นน้ำเสียงมันก็ดูไม่คล้ายกับประโยคคำถาม แต่มันคือประโยคคำสั่งซะมากกว่า ศิษย์น้องคนนั้นน่ะ เจ้าทราบดีไหมว่าศิษย์พี่ไต่คือหนึ่งในดาวรุ่งแห่งศาลาโอสถ โปรดมอบห้องเพาะปลูกเพื่อสร้างพันธมิตรจะดีกว่า หากในอนาคตมีเรื่องเดือดร้อนอันใดศิษย์พี่ไต่จะได้ช่วยเหลือเจ้าได้ ศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่พยายามพูดเกลี้ยกล่อม Ye Yuan ไต่ซีเฉินรู้สึกเห็นด้วยเช่นกันกับคำกล่าวของศิษย์คนนั้นพร้อมกับกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า <laughs> ศิษย์น้องคนนี้กล่าวถูกแล้ว หากมอบห้องเพาะปลูกนั้นให้แก่ข้าในอนาคตเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะมีปัญหาใดๆ เจ้าก็สามารถไปยังศาลาโอสถเพื่อเรียกให้ข้าปกป้องเจ้าได้ทุกเมื่อ Ye Yuan ไม่สามารถทำตามที่ศิษย์พี่ไต่เสนอได้ จึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงอันยิ่งพยองว่า ได้สิ โอนให้ข้าสองพันคะแนน แล้วข้าจะมอบกุญแจกลับให้ท่าน กล่าวว่าอันใดสองพันคะแนนเหตุใดเจ้าถึงไม่มาปล้นข้าเลยล่ะ ไต่ซีเฉินชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างโมโห ราคาที่เพิ่มขึ้นเท่าตัวนี้ หากไม่น่าเลือจริงๆก็คงไม่กล้ากล่าวอะไรเช่นนั้นแน่ จะไม่เอาใช่ไหมกุญแจดอกนี้น่ะ หากไม่สนใจข้าจะได้เข้าห้องเพาะปลูกเสียที เมื่อกล่าวจบ Ye Yuan ก็หันหลังพร้อมตรงไปยังห้องเพาะปลูก และในขณะที่กำลังจะเข้าห้องเพาะปลูกไปนั่นเอง หยุด ข้าบอกให้เจ้าหยุด Ye Yuan ไม่สนใจและกำลังจะก้าวเข้าไปยังห้องทันที แต่ซีเฉินไม่สามารถอดทนอดกลั้นได้ต่อไป ตนจึงทะยานเพื่อไปคว้าตัว Ye Yuan ไว้ทันที เฮ้อ ดูท่าเจ้าหนูคนนี้คงไม่รู้ฤทธิ์ของศิษย์พี่ไต่เป็นแน่ ศิษย์พี่ไม่ได้เก่งแค่ศาสตร์แห่งโอสถเท่านั้น แต่ในด้านการต่อสู้เขาก็เก่งจนได้ชื่อว่าหนึ่งในไม่กี่คนที่เก่งทั้งสองศาสตร์ภายในกายแห่งนี้ ทั้งทั้งที่มีพลังเพียงอาณาจักรหลอมวิญญาณระดับสองแต่กลับหาเรื่องกับศิษย์พี่ไต่เช่นนี้ เขาไม่กลัวตายเลยหรือไง ศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ต้องการจะดูว่าศิษย์น้องคนนี้จะทำอย่างไรต่อไป เขากำลังมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอย่างชัดเจน แม้รูปร่างของไต่ซีเฉินจะกำยำ แต่การเคลื่อนไหวของเขากลับว่องไวอย่างมาก เพียงเสี้ยวพริบตา เขาก็พุ่งมาถึงด้านหลังของ Ye Yuan แต่ไม่รู้ว่าสายตาของไต่ซีเฉินเบลอหรือว่าอย่างไร แต่จู่ๆเบื้องหน้าของเขาก็ปรากฏ Ye Yuan ขึ้นเก้าคนต่อหน้าต่อตาทันที พร้อมกับไต่ซีเฉินที่คว้าพลาดอย่างน่าเสียดาย ด้วยความประหลาดใจของไต่ซีเฉินจึงทำให้เขาทรงตัวไม่อยู่และเกือบที่จะล้มหัวขมำกับพื้น เมื่อเขากลับมาทรงตัวได้อีกครั้ง เขารีบหันกลับมาหา Ye Yuan แต่สิ่งที่เขาเห็นก็เป็นความว่างเปล่าเท่านั้น เออ เจ้าหนูนั่นล่ะ ไต่ซีเฉินเอ่ยถามศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างงุนงง การแสดงของศิษย์คนนั้นดูจะสนใจในตัว Ye Yuan อย่างมาก เขารู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็น Ye Yuan แสร้งทำเป็นคนโง่ตั้งแต่แรก แต่สุดท้ายเขากลับปั่นหัวของไต่ซีเฉินได้อย่างง่ายดาย เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก จนยืนตัวแข็งทื่อในทันที ไต่ซีเฉินมีพลังอยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับเก้า แต่เขากลับไม่สามารถจับนักสู้อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองได้ มันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อได้ยินไต่ซีเฉินเอ่ยถามขึ้น ศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ตื่นขึ้นจากภวังค์และกล่าวอย่างติดอ่างออกมาว่า เขาเขาเขาเข้าไปแล้ว สายตาทั้งคู่ต่างจับจ้องไปด้วยความงุนงงและนิ่งเงียบเป็นเวลานาน นี่เจ้าพื้นหลังของเจ้าหนูคนนี้เป็นยังไง แล้วพลังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองมันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยงั้นหรือ แต่ที่เฉินเอ่ยถามด้วยความสงสัย อืม เดี๋ยวข้าขอตรวจสอบครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็นำข้อมูลและเหรียญตาของ Ye Yuan ที่เพิ่งประทับไปเมื่อครู่มาตรวจสอบ ก่อนที่จะปรากฏข้อมูลต่างๆของ Ye Yuan ขึ้นมา เนื่องจากเครื่องมือนี้มันเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลภายในนิกาย ศิษย์ที่ปฏิบัติหน้าที่จึงสามารถค้นหาได้อย่างง่ายดาย Ye Yuan อายุ สิบห้า ปี ระดับพลังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสอง สถานะ ศิษย์คนนั้นไล่อ่านข้อมูลที่ปรากฏออกมาเรื่อยๆ แต่จู่ๆก็หยุดไป สถานะอะไรล่ะ กล่าวออกต่อดิ แต่ที่ฉันกล่าวสวนออกไปอย่างใจจดใจจ่อ ศิษย์คนนั้นขยี้ตาตนเองเบาๆ และกล่าวออกมาอย่างไม่ค่อยแน่ใจว่า สถานะ ศิษย์สังกัดหอยศ ศิษย์แกนในตำหนักปฐพี เออ เป็นไปได้ไหมว่าเหรียญตาของเขาจะมีอะไรผิดพลาด จะเป็นไปได้อย่างไรที่นักสู้อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสอง จะเป็นถึงศิษย์แกนใน แถมยังอยู่ในตำหนักปฐพีอีก ดวงตาของตาชีเฉินกอกไปกอกมา พร้อมกับกล่าวเสียงหัวเราะว่า เจ้ากล่าวผิดพลาดงั้นหรือ หากเขาไม่ใช่ศิษย์ตำหนักปฐพีจริงๆ แล้วเขาจะสามารถหลบการจับของข้าได้อย่างไร